แมนยูแพ้คาบ้าน ศูนย์สาม แบบบอลคนละชั้น เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้พูดแบบสองมุมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นออกตัวก่อนว่านี่แฟนแมนยูนะครับ เชียร์มานานมากเหมือนกัน เมื่อคืนก็ได้ดูดูแบบง่วงเหงาหอนอนนิดนึง ช่วงแรกก็มีโอกาสได้โต้กลับบ้าง เหมือนมีลุ้นบ้าง ได้มีกระตุกอยู่ สองสาม ครั้งในเกมนะครับ แต่รูปเกมโดยรวมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากองกลางนี่สู้กันไม่ได้เลย บอลแมนยูเนี่ยแทบไม่ได้ขึ้นกองกลางเลยทำชิ่งกันหรือบอลทะลุช่องไม่มี แทบไม่มีเลย คือเซตเซตคือหลังเซตเซตคือหลังโยนเซตเซตคือหลังโยนอะไรแบบนี้ เอ่อบอลมันคนละชั้นจริงๆอ่ะยอมรับนะครับว่าตอนนี้มัน Manchester is blue จริงๆนะมันก็อาจจะยังไม่ใช่ยุคของเราในตอนนี้พองทายกันอยู่ เจ้าของทีมก็ว่าแย่ใช่ไหมผู้จัดการทีมเปลี่ยนมาก็ดีขึ้นในช่วงนึง ตอนนี้ตัวก็ยังเจ็บเยอะ แต่ไม่ใช่เขาอ้างครับ ตัวทีมอื่นเขาก็เจ็บเยอะ ฟอร์มดีบ้างไม่ดีบ้าง เราก็เชียร์ต่อไป ไม่รู้ว่าแฟนผีอย่างผมก็ก็เชียร์ต่อไปครับ แต่ว่าติติงนิดนึงสำหรับ แอนโทนีครับ ลงมาเตะโดกูอย่างนั้นน่าเกลียดครับ บอลไทยก็ทำเยอะแล้วอย่าไปทำตามกิริยาไม่ดีนะ ใครส่วนใครอยากเลิกเชียร์หรือไม่ชอบแล้วก็ไม่เป็นไรครับแฟนผีขาจรก็ไม่เป็นไร แต่ก็ผมแฟนผีพันธุ์แท้แพ้ก็ก็เชียร์ต่อไปครับ แล้วก็ลุ้นให้สำเร็จดีขึ้นไวๆ แต่ก็อยากดูบอลสนุกนะ ใครแฟนทีมอะไรก็มาคอมเมนต์ใส่กันให้เต็มที่แบบสุภาพ